เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เคาะทางเลือกตัดสิทธิ์ 3 กลุ่มนี้เลื่อนแจก รองบจะได้หรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ กล่าวบอร์ดขับเคลื่อนแจกเงิน 10,000 บาท เตรียมเสนอบอร์ดใหญ่สัปดาห์หน้า เล็งตัดสิทธิ์คนรวย ผู้มีรายได้เกิน 25,000 เงินในบัญชีมากกว่า 100,000 บาท หรือรายได้เกิน 50,000 บาท เงินในบัญชีมากกว่า 500,000 บาท มีเกณฑ์เลื่อนกำหนดเริ่มโครงการเป็นพฤษภาคมถึงเมษายน 2567 เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ประธานคณะอนุกรรมการการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท เปิดเผยว่า อนุกรรมการประชุมกว่า 2 ชั่วโมง มีทั้งประเด็นที่เห็นตรงกัน และเห็นต่างกัน ซึ่งจะเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณา โดยจะสรุปและส่งเรื่องไปในสัปดาห์หน้า และสิ่งที่อนุกรรมการเห็นพ้องต้องกันคือจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่รัศมีการใช้จ่ายจะขยับเป็นอำเภอ แต่ประเด็นเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการชุดใหญ่ตัดสินใจอีกที นายจุลพันธ์กล่าวต่อว่าในเรื่องการกำหนดกลุ่มเป้าหมายนั้น มีความเห็นตรงกันว่าจะตัดคนรวยออกจากเดิม 56 ล้านราย เพียงแต่จะกำหนดวัดความรวยที่ระดับไหน ต้องให้คณะกรรมการชุดใหญ่ตัดสินใจจาก 3 แนวทางดังนี้ 1. ตัดคนที่มีรายได้เกิน 50,000 บาทต่อเดือน เงินในบัญชีมากกว่า 500,000 บาท 2. ตัดคนที่มีรายได้เกิน 25,000 บาทต่อเดือน เงินในบัญชีมากกว่า 100,000 บาทออก 3. ให้เฉพาะกลุ่มเปราะบาง คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนการพัฒนาระบบจะให้ธนาคารกรุงไทยที่มีประสบการณ์เป็นผู้ดำเนินการ แต่จะเป็นแอปพลิเคชันใหม่ไม่ใช่แอปเป๋าตัง และยืนยันว่าไม่ใช้งบพัฒนาระบบถึง 1.2 หมื่นล้านแน่นอน สุดท้ายหากคณะกรรมการชุดใหญ่เลือกการใช้งบประมาณ ซึ่งต้องใช้งบปีงบประมาณ 2567 ก็ยอมรับว่าโครงการจะต้องล่าช้าออกไป จนกว่างบประมาณจะบังคับใช้ คือเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2567 และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ